せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 8 จดหมายพวกนั้นเป็นลูกเขียนในวันที่ไปจากเมืองหลวง ไม่ขอปิดบังท่านพ่อ เวลานั้นในใจลูกขุ่นเคืองท่านพ่ออยู่บ้างจริงๆ รู้สึกว่าท่านไม่รัก ไม่สงสารลูกเลยสักนิด ถึงกับใจดำส่งลูกไปบ้านท่านตา จากไปเช่นนั้นไม่รู้เมื่อไหร่ที่ลูกจะได้พบท่านอีก ส่วนเรื่องหลี่ซิวหยวน ตอนที่ไปจากเมืองหลวงนั้น ในใจลูกยังวางเขาไม่ลงอยู่บ้าง แต่ครั้นไปถึงบ้านท่านตาได้ระยะหนึ่ง ลูกทบทวนอยู่หลายวัน ก็รู้ว่าเรื่องนี้เป็นลูกทำผิดพลาดใหญ่หลวง แต่ไหนแต่ไรมา เรื่องการแต่งงานล้วนต้องให้บุพการีและแม่สื่อดูแล ใช่เรื่องที่ลูกจะตัดสินใจเองได้เสียหน่อย เพื่อลงโทษและเพื่อตักเตือนตนเอง หลังจากนั้นลูกจึงคัดคุณธรรมสตรีและตำราสอนหญิงทุกวัน ยังตั้งใจเรียนเย็บปักถักร้อยกับฉางหมัวมัวด้วยเจ้าค่ะ แน่นอนว่าชาติก่อนถึงนางจะไปบ้านท่านตาแล้ว ก็ไม่ได้ทบทวนตนเองแม้แต่น้อย ทั้งวันเอาแต่คิดว่าจะกลับเมืองหลวงโดยเร็วอย่างไร ต้องทำเช่นไร ถึงจะแต่งให้หลี่ซิวหยวนได้ ต่อมามีข่าวเรื่องมารดาสิ้นใจแล้วส่งมา นางเศร้าโศกระทมใจเหลือประมาณ จนถึงกับหมดสติ ยามนั้นมารดาให้คนส่งจดหมายฉบับหนึ่งมามอบแก่ท่านตา ก่อนที่จะสิ้นใจ ขอให้เขาดูแลบุตรสาวบุตรชายทั้งสามของตน ทั้งยังเล่าเรื่องของเซินหยวนกับหลี่ซิวหยวน ขอให้เขาช่วยส่งเสริม ท่านตาถามความต้องการของนาง จากนั้นก็ส่งจดหมายไปบอกบิดานางถึงเรื่องนี้ บิดาไม่อาจไม่ตอบตกลง ท่านตาจึงขอให้ใต้เท้าเฉิน อดีตผู้ใต้บังคับบัญชา ที่บัดนี้เป็นผู้ตรวจการฝ่ายขวา ออกหน้าเป็นพ่อสื่อให้ จัดการให้นางได้มั่นหมายกับหลี่ซิวหยวนจนสำเร็จ แม้บรรพบุรุษสกุลหลี่จะเคยมีคนเป็นมหาบัณฑิตตำหนักเหวินหวา ซ้ำยังเคยมีขุนนางชั้นสูงถึงระดับเสนาบดี แต่บิดาของหลี่ซิวหยวนเองก็มีตำแหน่งเป็นบัณฑิตสำนักฮั่นหลิน แต่โชคร้ายที่สิ้นใจไป เมื่อไม่กี่ปีก่อน ดังนั้นสกุลหลี่ในตอนนี้จึงมีฐานะและอำนาจในเมืองหลวงเพียงระดับธรรมดา ผู้ตรวจการฝ่ายขวาออกหน้าเป็นพ่อสื่อด้วยตนเอง ซ้ำบิดาของเซินหยวนก็เป็นรองเสนาบดีกองงานไท่ฉาง และยังมีท่านตาระดับนั้น รวมถึงท่านป้าที่เป็นเซียนเฟยอยู่ในวังอีกคน ไม่ว่ามองอย่างไรก็เป็นสกุลหลี่ได้เกี่ยวดองกับตระกูลสูงกว่า เวลานั้นมารดาของหลี่ซิวหยวนจึงได้ตอบตกลงเรื่องการแต่งงานนี้ หลังจากนั้นเซินหยวนก็พักอยู่ที่บ้านท่านตามาโดยตลอด จนกระทั่งไว้ทุกข์ให้มารดาครบ1 ปีแล้ว นางถึงได้กลับเมืองหลวง พักอยู่ที่บ้านได้ไม่ถึงครึ่งเดือน ก็แต่งออกไปจวนสกุลหลี่ นึกถึงเรื่องเหล่านี้เมื่อชาติก่อนขึ้นมา เซินหยวนก็ให้รู้สึกสะท้อนใจเหลือเกิน ยังจำได้ว่า2 วันหลังจากนางเกิดใหม่ในชาตินี้ ท่านตาได้ให้คนเรียกนางไปที่ห้องหนังสือของเขา ทั้งชีวิตท่านตา มีเพียงบุตรชาย1 คน บุตรสาว2 คน โชคร้ายที่ท่านยายจากไปเร็ว หลังจากนั้นบุตรชายก็สิ้นใจตามไปอีก เหลือหลานชายไว้ให้เพียงคนเดียว บุตรสาวทั้งสองยามนี้ก็สิ้นใจไป1 คนแล้ว ในใจคนชราอย่างเขาย่อมจะโศกเศร้าระทมใจเป็นธรรมดา ยามเซินหยวนได้พบท่านตา ก็รู้สึกว่าเวลาสั้นๆเพียง2 วันนี้ เขาคล้ายจะแก่ลงไปไม่น้อย ท่านตาเห็นนางมาถึงก็กล่าวขึ้นว่า ก่อนมารดาเจ้าจากไป ได้เขียนจดหมายมาให้ข้าฉบับหนึ่ง ข้าเพิ่งจะได้รับเมื่อวาน ท่านตาพูดถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจ มารดาเจ้าบอกไว้ในจดหมายว่า หากในใจเจ้ายังคะนึงถึงหลี่ซิวหยวนผู้นั้นอยู่ จะแต่งกับเขาให้ได้ นางก็จะให้ข้าพยายามจนสุดกำลัง เพื่อช่วยทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ ข้าเรียกเจ้ามาตอนนี้ ก็ด้วยอยากถามเจ้าถึงเรื่องนี้ เจ้ายังอยากแต่งให้หลี่ซิวหยวนผู้นั้นอยู่หรือไม่ เซินหยวนย่อมไม่อยากแต่ง ชาติก่อนพอแต่งให้หลี่ซิวหยวนแล้ว นางถึงได้รู้ว่าที่แท้ผู้ที่ในใจเขาชอบมาตลอด คือเสี่ยเจินเจิน บุตรสาวของอาจารย์เขา พอนางแต่งไปเช่นนั้น ก็เป็นการแยกพวกเขาสองคนออกจากกัน และสุดท้ายตนเองก็ไม่มีจุดจบที่ดี นางกล่าวขอบคุณในความหวังดีของท่านตา ก่อนจะยืนกรานปฏิเสธ หลังจากนั้นท่านตาก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้อีก ทว่าตอนนี้บิดากลับเอ่ยถึงมันขึ้นมาอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้มีคนพูดเรื่องนี้ต่อหน้าบิดาไม่หยุดทำให้ในใจบิดายิ่งขุ่นเคืองนางกระมังทว่านับแต่นางได้กลับมาเกิดใหม่ก็ให้คนส่งพวกคุณธรรมสตรีตำราสอนหญิงรวมถึงพระสูตรที่นางคัดลอกเองมาให้บิดาเป็นประจำใช้สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่านางสำนึกผิดจากใจจริงแล้วซ้ำยังเย็บพวกถุงเท้าสนับเข่าจำนวนหนึ่งให้คนส่งมาให้บิดาด้วย แน่นอนว่าแรกๆนางเย็บปักได้แย่ยิ่งหลังได้เรียนจากฉางหมัวมัวถึงได้ค่อยๆดีขึ้นทว่านางรู้สึกว่าต่อให้งานที่ตนทำแรกๆนั้นย่ำแย่เพียงไรก็ยังควรให้คนส่งของที่ตนทำมาให้บิดาหลังจากนั้นฝีมือนางค่อยๆดีขึ้นจึงยิ่งควรส่งของที่ตนทำเหล่านั้นมาให้บิดาอีกแม้ของที่นางทำล้วนเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ยังคงมีข้อดีประการแรกการทำเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าในใจบุตรสาวอย่างนางมีบิดาอย่างเซินเฉิงจางอยู่เสมอทั้งยังเป็นห่วงเป็นใยว่าเขาจะหนาวจะร้อนหรือไม่ด้วยส่วนประการที่สองซึ่งสำคัญที่สุดคือ นางทำเช่นนี้ก็เท่ากับให้บิดาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในทุกวันของนางช่วงเวลานั้นนางสงบใจลงได้และอ่านหนังสือเกี่ยวกับหลักสามเชื่อฟังสี่คุณธรรมของสตรีที่เมื่อก่อนนางไม่คิดจะอ่านที่สุดทั้งภาวนาขอพรให้มารดาจากใจจริงคัดพระสูตรทุกวันและนางยังเรียนเย็บปักถักร้อยจนเป็นเหล่านี้ล้วนเป็นการแสดงท่าทีว่าตนเองสำนึกผิดแล้วให้เซินเฉิงจางเห็นบางครั้งการกระทำก็มีพลังในการสั่นคลอนใจคนได้มากกว่าคำพูดใดๆและก็เป็นไปตามคาดบิดาเห็นคุณธรรมสตรีตำราสอนหญิงและพระสูตรที่นางคัดรวมถึงได้รับบรรดาถุงเท้าสนับเข่าที่นางทำกับมือแล้วถึงกับตอบจดหมายของนางอย่างหาได้ยากแม้ถ้อยคำในจดหมายยังคงรุนแรงยิ่งแต่นี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีแล้วน่าเสียดายหลังจากจดหมายฉบับนั้นบิดาก็ไม่ส่งจดหมายมาอีกเซินหยวนเดาว่าน่าจะเพราะมีคนพบว่าบิดาเขียนจดหมายให้นางจึงไปพูดบางอย่างจนทำให้บิดาขุ่นเคืองนางต่อฉะนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุว่าเพราะอะไรชาตินี้เซินหยวนถึงได้กลับเมืองหลวงมาก่อนกำหนดชาติก่อนข้ารอจนผ่านช่วงไว้ทุกข์ให้มารดาไปแล้วถึงค่อยเดินทางจากฉางโจวกลับมาเมืองหลวงเพียงแต่คิดไม่ถึงว่าชาตินี้การกลับมาก่อนล่วงหน้าจะทำให้ได้พบกับหลี่ซิวเหยาระหว่างทางไม่รู้เหมือนกันว่านี่เป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่เซินหยวนโยนความคิดที่ผุดขึ้นมากระทันหันในสมองนี้ทิ้งไป ก่อนจะร้องไห้พูดอีกว่า ท่านพ่อ ลูกสำนึกผิดและปรับปรุงตัวแล้ว เกือบ1 ปีมานี้ ลูกให้คนส่งคุณธรรมสตรี ตำราสอนหญิง และพระสูตรเหล่านั้นมาให้ท่าน ซ้ำยังมีงานเย็บปักเหล่านั้นอีก ลูกไม่เชื่อหรอกว่าในใจท่านพ่อจะไม่ทราบ เซินหยวนรู้ว่าแม้ภายนอกเซินเฉิงจางจะดูเคร่งครัดเข้มงวด แต่อันที่จริงเป็นคนหูเบา ไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตนเอง ผู้อื่นพูดอะไรต่อหน้าเขาบ่อยมากหน่อย ก็ทำให้เปลี่ยนใจได้ทันที และก็เป็นไปตามคาด พอเซินเฉิงจางเห็นเซินหยวนร้องไห้ จนมีคราบน้ำตาเปรอะเต็มหน้า ซ้ำปากยังพูดคำเหล่านี้ออกมา เพลิงโทสะที่ลุกผึบขึ้นในใจเขาก็สลายไปทันใด จะอย่างไรเซินหยวนก็ไม่อยู่ให้เซินเฉิงจางเห็นหน้ามา1 ปีกว่า ถึงก่อนหน้านี้ในใจจะขุ่นเคืองเพียงไร แต่ก็ผ่านมานานแล้ว ให้เพลิงโทสะก่อนหน้านี้ลูกใหญ่เพียงไร ยามนี้ก็ค่อยๆสลายหายไป มิหนำซ้ำข้าวของที่เซินหยวนให้คนส่งมาให้เขาเกือบ1 ปีนี้ ก็ทำให้เขามองเห็นความเปลี่ยนแปลงของเซินหยวนจริงๆ เซินเฉิงจางจึงก้มตัวลง ยื่นมือไปประคองเซินหยวนลุกขึ้นมา หากเจ้าสำนึกผิดแล้วจริงๆ และวันหน้าสามารถแก้นิสัยไม่ดีของเจ้าได้ ในใจพ่อย่อมจะไม่ถือโทษเจ้าอีก ขอบคุณท่านพ่อเจ้าค่ะ เซินหยวนสะอึกสะอื้น ย่อตัวคารวะเซินเฉิงจาง ชาติก่อน ถึงนางจะได้รับความไม่เป็นธรรมมากเพียงไร ก็ล้วนยอมถูกตีถูกลงโทษ แต่ไม่ยอมเสียน้ำตาแม้แต่หยดเดียว ในขณะที่เซินหลันกลับร้องไห้ออกมา ถึงได้รับความไม่เป็นธรรมแค่นิดเดียว นางก็จะร้องไห้ไม่หยุด อย่างกับว่าตนเองได้รับความไม่เป็นธรรมใหญ่หลวงเทียมฟ้าเสียอย่างนั้น ซึ่งเซินเฉิงจางยอมรับลูกไม้นี้ได้ มีครั้งใดบ้างที่ไม่ปกป้องเซินหลัน เพียงแค่เสียน้ำตาไม่กี่หยด ทำท่าทางเศร้าเสียใจออกมาเท่านั้น ผู้ใดทำไม่เป็นบ้าง เซินหยวนคิดอย่างเย็นชาในใจ ข้าก็ทำเป็นเช่นกัน เซินเฉิงจางเป็นพวกเห็นคนร้องไห้แล้วใจอ่อนอย่างที่คิด เขาโบกมือให้เซินหยวน ถอนหายใจก่อนพูดว่า หากมารดาเจ้ายังอยู่ เห็นเจ้ามีท่าทางว่านอนสอนง่าย นุ่มนวลอ่อนหวานเช่นตอนนี้ ในใจจะปลาบปลื้มมากเพียงไรกัน นึกถึงมารดา เซินหยวนก็อดน้ำตาร่วงออกมาอีกไม่ได้ แน่นอนว่าน้ำตานี้ของนางออกมาจากใจ ไม่ได้เหมือนเมื่อครู่ที่เพียงแค่บีบน้ำตาให้เซินเฉิงจางดูเท่านั้น เซินเฉิงจางเห็นนางร้องไห้อีก ในใจก็อดสงสารไม่ได้อยู่บ้างทว่าหางตากลับเหลือบเห็นไฉเวยกับฉางหมัวมัว จึงขมวดคิ้วน้อยๆเอ่ยถามว่า สองคนนี้เป็นใครไฉนเมื่อก่อนข้าไม่เคยเห็น ฉางหมัวมัวเป็นคนของสกุลเฉิน ที่ผ่านมาเซินเฉิงจางย่อมจะไม่เคยพบหน้า ส่วนไฉเว่ยแม้เมื่อก่อนจะเป็นสาวใช้ในเรือนเซินหยวน แต่ก็เป็นเพียงสาวใช้ทำความสะอาด กระทั่งเซินหยวนยังเห็นหน้าไม่บ่อย นับประสาอะไรกับเซินเฉิงจาง ด้วยเหตุนี้เขาถึงได้จำไฉเวยไม่ได้ เซินหยวนแนะนำไฉเวยกับฉางหมัวมัวให้เขาทราบ คนทั้งสองรีบก้าวมาคารวะเซินเฉิงจาง ในจดหมายที่เซินหยวนส่งมาช่วงเกือบ1 ปีนี้ มีเอ่ยถึงฉางหมัวมัวบ่อยครั้ง บอกว่าตนกำลังเรียนเย็บปักจากอีกฝ่ายอยู่ ดังนั้นพอเซินหยวนแนะนำเซินเฉิงจางจึงมองฉางหมัวมัวนานขึ้นสองอึดใจ จะอย่างไรฉางหมัวมัวก็เป็นคนของบ้านพ่อตา เซินเฉิงจางจึงยังปฏิบัติต่อนางอย่างนับว่าเกรงใจ พยักหน้าให้น้อยๆ ก่อนกล่าวเรียบๆ ที่ผ่านมารบกวนเจ้าคอยสอนงานฝีมือให้บุตรสาวข้าแล้ว ฉางหมัวมัวก็กล่าวตอบอย่างเคารพนบน้อมว่า สามารถสอนคุณหนูได้ ถือเป็นบุญของบ่าว ในท่านเกรงใจแล้วเจ้าค่ะ เซินเฉิงจางพยักหน้าอีกครั้ง ไม่ได้พูดอะไรอีก แต่สายตากลับมองไปทางไฉเว่ยมองอยู่ครู่หนึ่ง หัวคิ้วเขาก็ขมวดน้อยๆ เมื่อนึกอะไรขึ้นได้ จึงหันหน้ามามองเซินหยวนพลางถาม ข้าจำได้ว่าตอนเจ้าไปบ้านท่านตาเจ้า หัวหน้าสาวใช้ข้างกายเป็นคนที่ชื่อไฉเย่ไฉนตอนนี้ถึงเปลี่ยนเป็นไฉเวยคนนี้ไฉเย่ผู้นั้นไปที่ใดแล้วเล่า เซินหยวนได้ยินดังนั้น สองมือที่ทิ้งแนบลำตัวก็ค่อยๆกำแน่นไฉเย่สาวใช้นางนั้นเดิมเป็นคนที่เซินหยวนไว้ใจที่สุด อีกทั้งเซินหยวนก็ใจกว้างมาแต่ไหนแต่ไร ฉะนั้นข้าวของที่มอบให้สาวใช้นางนั้นย่อมมีไม่น้อย ต่างหูโคมทองแท้ ปิ่นยอดทองด้ามเงิน เสื้อผ้าแพรพรัน มีอะไรไม่ให้อีกฝ่ายบ้าง แต่เซินหยวนคิดไม่ถึงเด็ดขาดว่าไฉเย่ผู้นั้นถึงกับเป็นพวกเนรคุณ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา หลังจากนางแต่งเข้าสกุลหลี่ หลี่ซิวหยวนไม่ชอบนาง ไม่เหลียวแลนาง ผู้อื่นก็ล้วนเหยียบย่ำข่มเหง เวลานั้นท่าทีที่ไฉเย่มีต่อนางก็ค่อยๆกลายเป็นไม่เคารพ ยิ่งต่อมาหลี่ซิวหยวนรับอนุมาคนหนึ่ง รักใคร่โปรดปรานอย่างที่สุด ไฉเย่ถึงกับถูกอนุผู้นั้นซื้อตัว เริ่มกระทำการลบหลู่นางทุกวิถีทาง ถึงขั้นว่ามีบางครั้งที่เซินหยวนนึกสงสัยว่าที่นางได้รับพิษนั้นเป็นอนุผู้นั้นว่าจ้างไฉเยี่ยให้วางยาใช่หรือไม่ อย่างไรไฉเยี่ยก็เป็นสาวใช้ที่ใกล้ชิดนางที่สุด การจะวางยาพิษนางจึงเป็นเรื่องที่ง่ายดายยิ่ง หากนางตายไปด้วยระดับความโปรดปรานที่หลี่ซิวหยวนมีต่ออนุผู้นั้น เป็นไปได้มากว่าจะยกอีกฝ่ายเป็นภรรยาเอก เพราะฉะนั้นสาวใช้ที่ไม่จงรักภักดีต่อเจ้านายอย่างไฉเยี่ยเก็บไว้จะมีประโยชน์อันใด หลังนางเกิดใหม่ได้ไม่กี่วันเซินหยวนก็หาเหตุผลว่าไฉเยี่ยขโมยเสื้อผ้าเครื่องประดับนางให้คนส่งตัวอีกฝ่ายไปที่ว่าการแน่นอนว่าคุกใหญ่ของที่ว่าการไม่มีทางอยู่สบาย นับประสาอะไรกับที่นางจ่ายเงินให้ผู้คุมข้างในนั้นดูแลไฉเยี่ยเป็นพิเศษอีก ตอนนี้เห็นเซินเฉิงจางถามขึ้นมา เซินหยวนก็หลุบตาลง เอ่ยตอบเสียงเบา ท่านพ่อจำได้ไม่ผิด หัวหน้าสาวใช้ข้างกายลูก เดิมเป็นคนที่ชื่อไฉเยี่ย เพียงแต่ลูกก็คิดไม่ถึงว่าสาวใช้นางนั้นจะเป็นคนเช่นนั้น ยามนั้นลูกยังอยู่บนเรือไปบ้านท่านตาที่ฉางโจว สาวใช้ผู้นั้นก็แอบพูดกับสาวใช้คนอื่นลับหลังว่าลูกไม่ได้รับความโปรดปรานจากท่านพ่อแล้ว เกรงว่าวันหน้าท่านพ่อจะไม่รับลูกกลับเมืองหลวงอีก นางเสียใจนักว่าตอนแรกไม่น่ามาเป็นสาวใช้ของลูกเลย ต่อมาพอถึงบ้านท่านตาได้ไม่กี่เดือน นางถึงกับขโมยเครื่องประดับล้ำค่าของลูก แล้วคิดจะหนีไป โชคดีที่ถูกหญิงรับใช้สูงวัยที่อยู่เวรกลางคืนพบเห็นเข้า นางถึงได้หนีไปไม่สำเร็จ เวลานั้นลูกผิดหวังและรู้สึกเจ็บใจจริงๆ จึงได้ใช้ข้อหาขโมยทรัพย์สินเจ้านายให้คนส่งตัวนางไปรับโทษยังที่ว่าการ นางหันหน้าไปมองไฉเว่ยก่อนกล่าวกับเซินเฉิงจางต่อว่า แม้ที่ผ่านมาสาวใช้นางนี้จะเป็นเพียงสาวใช้ทำความสะอาดของลูก แต่นางเป็นคนซื่อสัตย์นิสัยก็อ่อนโยนเชื่อฟัง ลูกจึงได้ยกนางขึ้นมาเป็นสาวใช้ประจำตัวเจ้าค่ะ เรื่องนี้เจ้าทำดีแล้ว เซินเฉิงจางพยักหน้า คนเป็นบ่าวสำคัญที่สุดคือต้องซื่อสัตย์ภักดีต่อเจ้านาย ไม่อาจแหกกฎ เขาพูดสะกิดไฉเวยอีกเล็กน้อย อย่างไม่เบาไม่แรง ให้นางซื่อสัตย์ภักดี ไฉเวยก้มหัวน้อมรับ เซินเฉิงจางถามเซินหยวนอีกว่า เจ้ามาถึงบ้านเมื่อไร ลูกมาถึงก่อนยามเซินไม่นานเจ้าค่ะ เซินหยวนหลุบตาลง เสียงนุ่มนวลนอบน้อม เซินเฉิงจางนับเวลาดูแล้ว ก็กล่าวขึ้นว่า เจ้ามาถึงแล้วก็ตรงมาที่ห้องหนังสือนี้ของข้าเลย ไม่ได้กลับไปพักผ่อนก่อน ท่านเป็นท่านพ่อของลูก ไม่ได้พบหน้าท่านมา1 ปี วันนี้ลูกกลับมาย่อมต้องมาพบท่านก่อน ไหนเลยจะไปพักผ่อนก่อนได้เล่าเจ้าคะเซินหยวนตอบได้เคารพนบน้อมยิ่ง ทั้งยังแสดงความอาลัยอาวรณ์ที่ตนเองมีต่อบิดาออกมาเซินเฉิงจางได้ยินแล้วย่อมรู้สึกปลาบปลื้มตื้นตันใจ เขายกมือลูบเคราใต้คาง เห็นเซินหยวนมีแววเหนื่อยล้าบนใบหน้า คิดถึงว่าเมื่อครู่นางยังคุกเข่าอยู่ในลานเรือน เป็นนานสองนาน เซินเฉิงจางก็รีบพูดว่า ตอนนี้เจ้ารีบกลับไปพักผ่อนเถอะ เซินหยวนตอบรับคำหนึ่งด้วยน้ำเสียงนอบน้อมทว่ายังไม่จากไป กลับหันไปมองไฉเวยแทน ไฉเวยเข้าใจ ยื่นห่อผ้าสีหมึกขลิบแพรที่กอดไว้ในอ้อมแขนมาตลอดให้ด้วยสองมือ เซินหยวนรับมาเปิดออก ก่อนหยิบเสื้อคลุมสีครามเข้มปักลายกระเรียน และต้นสนอวยพรอายุยืนยาว ที่พับเรียบร้อยตัวหนึ่งออกมาจากข้างใน ก่อนใช้สองมือประคอง ยื่นไปตรงหน้าเซินเฉิงจาง ลูกเห็นว่าช่วงนี้อากาศเย็นขึ้นแล้ว คิดว่าท่านพ่อเดินทางไปกลับจากทำงานเช้าเย็น อาจจะหนาวได้ จึงได้ตั้งใจทำเสื้อคลุมมาให้ท่าน หากท่านพ่อใส่ทั้งเช้าทั้งเย็น ก็ถือว่าลูกได้แสดงความกตัญญูเล็กน้อยแล้ว เสื้อคลุมนี้ทำจากผ้าต่วนหางโจวลายกระเรียนและต้นสนที่ปักอยู่ด้านบน ประณีตเสมือนจริง สีสุภาพงามสง่า พอมองดูก็นึกว่ากระเรียนเซียนสองตัวบนนั้นจะบินขึ้นฟ้าจริงๆ เซินเฉิงจางยื่นมือมารับ ครั้นลูบลายปักบนนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มและพึงพอใจอย่างที่สุด คำพูดของเซินหยวนซึมซาบไปถึงส่วนลึกในใจเขาทุกคำ นับว่ามีใจกตัญญูที่บุตรสาวมีต่อบิดา เจ้ารู้ความแล้วจริงๆ เขาทอดถอนใจ พ่อเห็นแล้วก็ดีใจ เขายิ้มให้นางอีก จากนี้เวลาพ่อไปกลับจากทำงาน จะต้องใส่เสื้อคลุมตัวนี้ที่เจ้าทำแน่นอน เซินหยวนเองก็ยิ้มออกมาเช่นกัน ท่าทางอ่อนหวานงดงามบริสุทธิ์ยิ่งนัก เมื่อก่อนในใจนางรู้สึกใกล้ชิดกับเซินเฉิงจางจริงๆ สิ่งที่แสดงออกต่อหน้าเขาจึงล้วนเป็นอารมณ์แท้จริงของตนเองทว่ากลับถูกเขาดุด่าไม่ชอบใจสารพัด ตอนนี้ในใจนางรู้สึกห่างเหินกับเขาแล้ว คำพูดคำจาติดจากพิธีรีตอง เขากลับรู้สึกปลาบปลื้มใจเสียอย่างนั้น เซินเฉิงจางรู้ว่าเซินหยวนยังไม่ได้กินอาหารเย็น จึงสั่งให้บ่าวชายไปห้องครัว ถ่ายทอดคำสั่งของเขาให้ส่งอาหารดีๆ ปริมาณมากไปที่เรือนสู้อี้ของเซินหยวน บ่าวชายตอบรับมือแนบลำตัว ก่อนหมุนตัวเดินออกไป จากนั้นเซินเฉิงจางก็หันหน้ามาพูดกับเซินหยวน เจ้านั่งเรือมาหลายวัน คงจะเหนื่อยแล้ว รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ เซินหยวนตอบรับด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ก่อนพาไฉเวยและฉางหมัวมัวถอยออกจากห้องไป กลางท้องฟ้าสีน้ำเงินมืดมิด มีจันทร์ข้างขึ้นลอยอยู่ดวงหนึ่ง ดวงดาวบางตาไม่กี่ดวง ส่องกระพริบเลือนราง เซินหยวนค่อยๆเดินไปตามระเบียงยาว เดินไปพลาง มองดูทุกอย่างรอบตัวไปพลาง ในใจนิ่งสงบ ฉางหมัวมัวกลับทอดถอนใจ แล้วเอ่ยขึ้นว่า คุณหนู เมื่อครู่ท่านร้องไห้เหมือนจะขาดใจ บ่าวได้ยินแล้วปวดใจนัก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ